วัสดีชาวโลก ผม Hunter on the road ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะ วันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันครับผม
กาญจนบุรีครับผม
เอ่อแต่อาจนี่ก็อาจจะเป็นทริปแรกของผมนะ แต่พวกเพื่อนคนนี้คงก็อาจจะเป็นหลายทริปแล้ว โอ้
ไปดูไปดูให้ดูเพื่อนดีกว่า
จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆ
ต้องถือกล้อง
ที่นี่ก็น่าจะเป็น ด่านช้างน่าจะได้ครับ
เอาหมานะ
โอ้ ผมถามความรู้สึกของเสี่ยมาร์กเลยครับผม
ครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ขันตูดใช่ไหม
โอ้ ประสบประสบ อ่าเลยครับไอ้ดาสีดำคันนี้วันนี้
วันนี้ชิวครับ วิ่งชิว
มีคิวนะ
วิ่งเท่าไหร่สองร้อย
เฮ้ย สองร้อยถึงไหมวันนี้
สองร้อยห้าสิบนะถ้าสองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถของแต่ละคนนะครับไอ้เจ อ่า อันนี้เป็นตัวปีไหนวะเนี่ยกูก็ไม่รู้แล้วแหละ
ปีนังนะครับวันนี้ปีนัง
เฮ้ยไม่ใช่
เอาอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นไอ้ลาสีดำตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับของ อ่าเบนซ์ฮันเตอร์นะครับผม อ่าก็ดูลายลักษณ์นะครับ มีโลโก้ตรงนี้ ที่ ที่เขาที่เขาทั้งสูตรเขาจะให้มาของปีนี้ แล้วจะมีดุมดำ เห็นไหม ดูใกล้ๆนะ ตัวนี้ครับความเงาก็เขาก็จะเก็บรายละเอียดของแต่ละจุดได้ละเอียดมาก
ดูตัวตัวใหม่ด้วยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูฟอร์ซ่าคันนี้นะครับโอ้นี่ก็อุปกรณ์เยอะเหมือนกัน แต่ก็ช่วยเยอะ โอ้ไม่เยอะเลย อ่าไม่ครับอีกคันหนึ่งก็จะเป็นรอยัลของ โตนฮันเตอร์นะครับผม ยังไงมาดูรอบๆที่มาดูรอบๆสิถ่ายดูข้างหลังต้อง อุปกรณ์ครบไหม อ่าอีกคันหนึ่งก็จะเป็นกาแล็กซี่ กาแล็กซี่นี่เขาว่ารถไม่แรงแต่คนแรงกว่าครับผม
เอ้ยรถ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 
อ๋ออันนี้อันนี้ก็จะเป็นรถผมเองครับก็จะหล่อสุดในแก๊งเลยตอนนี้ <laughs> อ่านี่ครับเป็นไง ก็ก็จะไม่มีอะไรเหมือนชาวบ้านเขาหรอกครับ ท่อท่อเดิมครับ ไปเงียบรักษาธรรมชาติ อ่า
ดูสาวๆหน่อยสาวๆดูสาวๆหน่อย
โอ้ เดี๋ยวพาดูสาวแต่ละคนนะครับ นี่เลยครับผมก็จะไม่เปิดเผยชื่อแล้วกันเนาะ โอเคครับ อ่ากูจะคุยกันต่อกูก็ไม่รู้แล้วเนี่ย อ่าอ่าทุกคนอ้าว
ไปก่อน
ครับผมเอาเปิดเผยชื่อซะแล้ว โอ้เป็นไงบ้างบรรยากาศได้ข่าวนั่งหลับชงกชงเงก พี่ก็จะกระสะกิดสะกิดไปได้ อ้าวน้องพึ่ง มาได้ไงครับเนี่ย ไม่เจอกันนานเลยนะ อ้าว โอเคครับเดี๋ยว ไปชมบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่า เฮ้ยแล้วแล้วชีวิตจริงมีเมียไหม
อืม
เฮ้ยเลยกี่คนเนี่ย
คนเดียวไอ้เหี้ย
เออเหรอโอเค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 แต่คนนี้ชีวิตจริงมี มีมีมีไหมครับคนนี้มีไหม
ก็วายไป
ฮะ
จะไปแล้วจะปาล์ม ปาล์มปาล์มปาล์ม
ต้นปาล์ม
ปาล์มห้ามญาติอ่ะ
พาม
ชูนิ้วกลางไงเมื่อกี้เนี่ย
หล่อเกิน
อ่าก็เผื่อผมว่านะตอนนี้เราก็มาถึงไหนนะ อำเภอไทรโยคปะไปที่นี่
อืม
เออ เอออีกประมาณสักกิโลนะ
ร้อยร้อยกว่าโลร้อยหกสิบโลได้โดยประมาณ
หลังจากนี้ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสามชั่วโมงเพื่อเพื่อถึงที่พัก
เออใช่
ถูกไหม เดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับผมโนเบรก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 กินอะไรอ่ะ แน่นอนได้ไหมเนี่ย
เอาแบบไหน
โอ้ ว่าไงครับ ถึงกาแล้วนะครับ นี่คือเรากินข้าวกัน
อืมอันนี้มาทำไอ้เรื่องที่เกี่ยวกับที่จองไว้อะ เฮ้ยนะมันคือควันอะไรอะ ฮะไว้ตรง ทีวีอะ เท่าไหร่นะที่เราจ่ายนะเจ็ดร้อยใช่ปะ ครับ ระวังไว้ที่สูง หนูดูดิบรรยากาศโคตรดีอะ ดีไหม
ยังไงเพื่อนสีเหลือง
แม่นกแม่นกแม่นก
แม่นกด้วย สีเหลือง
ลูกนกบอกไง
สีเหลือง
อ้าวแม่ไปไหนอะ
ก็แม่นกไงลูกนก
อีโต้
แม่ลูกนก
มึงไม่อยู่ข้างกูกูกูหลบไม่ทัน
ลูกนกลูกนก ลูกนก
มีด
ไปบอกว่าเนี่ย
สีเหลือง
แม่ฉันได้เป็นนักบิน
ชุดชั้นใน
แม่ฉันได้เป็นนักบิน
ชุดเครื่องนอน
ใครเป็นเศรษฐี
คุยกัน
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ไอ้ไอ้ไอ้เสือดามาเลย
ไม่ค่อยตาม
เสือเสือดา เสือดามาเลยเนี่ยแม่ฉันไอ้เสือชิต้าบอกแม่ฉันเนี่ยวิ่งไวสุดในโลกไอ้ไก่มาเลยเนี่ย
หัวไหลตูดหัวไหลตูดตูดไหลหัว
แม่ เอ้ย ไก่
สีเหลือง
เอาใหม่
ฉันเป็นนักวิ่ง ไม่เอา
เออใช่ไม่ใช่
มึงก็อยู่ไกลกูอยู่ใกล้สุดไอ้สัส
นก นกนกเนี่ยแม่จะเป็นนักบิน
มีด
ไม่ใช่
โต ไก่บอกเลย
แม่จะเป็นนักบิน
ชุดเครื่องใน
ไอ้นี่ก็ยังฝืนจะเล่าต่อนะ
ใจมันได้มันนิ่งเลย
เชียงราย
ชายเลี้ยง
เว้ย
ไปเอ้าไปไหนต่อ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่ๆไปเรื่อย
ลูกไก่บอกว่า
ฮะ
ลูกไก่บอกว่า
ปูก่อน
ปูปูมาเนี้ยแม่นกบอกว่า
ไหนเป็นนักบิน
อ่าแม่ไก่บอกว่า
ชีเสือชีตา
ชีต้า
แม่จะเป็นนักวิ่ง
เสือชีต้านี่เป็นสีเหลืองปะ
คือแข่งขันไงแม่จะวิ่งไวในโลก
เยียบ
ไก่มา
แม่ไก่บอก
แม่จะเป็นนักเก็ตทานแค่นี้แหละรักเมียมากกว่าใช่ไหม
จะโดนกูเลี้ยงทันไหมเนี่ย พูดกันขนาด
ไม่แต่นี่เคยได้ยินตูนเคยพูดเหมือนกันว่าเออรักนนท์เหมือนกัน
เหี้ยแล้ว
ตูนเคยพูดเหมือนกัน
ปูนไข่สัตว์เลยนะ
มึงระวังเบียร์เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์จุดยางบุหรี่อ่ะ
ฉันบอกว่าเขาเมาอยู่คนเดียวไม่มีใครเมา
อ้าว
ตูนแต่ตูนแต่ตูน ตูนแม่งลิ้นถึงจริง
นี่เร็ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงหน้าที่จุดหมายพักปลายทางของเราแล้ว
ต้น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 เช็ดเช็ดหน้าเขาหน่อยครับ
อ่าตอนนี้ก็ถึงณ พักคืนที่สองแล้ว อ่า ประมาณกี่โลเนี่ยจากเนี่ยร้อยโลมั้งเนี่ย เฮ้ยตายแล้ว
ว่าไงนะบิ๊ก
เอา นินทาเพื่อน แล้วหลบหน่อย
เชะเชะเชะ
นี่ถึงหมดของไม้
โน่นครับ
นี่ครับผัวกับเมียทะเลาะกันอยู่ การ
ใช้เมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
แม่งก็เอ้ยเหี้ยลิ้นผิดอีกแล้ว
รู้สึกไงครับ
โอ้ ไม่ไหวว่ะ แย่เลยอะ ขับมาตายเฉยๆอะ
ทำไมวะ
รอแป๊บนึงเบน รอแป๊บนึงเดี๋ยวพาไป
อ่าการพาไปที่พักเลย
เดี๋ยว ตามไปที่พักกันดีกว่าครับผม
อ่าเป็นไง
โอ้เต็มจอหยอกหยอกหยอก นักโชว์การกินก้อยดิผมเนี่ยเนื้อผม เนี่ยเนื้อผมนะ ดิบผมเลยแซ่บๆเด้ ขอบคุณครับ เนี่ยครับ
มาดิ
ต้องเพลงฮาร์เลย์แล้วนะ
ถึงไหนแล้ว นี่ดอกนี้
ขี่เสร็จซัดเข้าใหม่เลยนะมึง คนนี้แม่คนนี้ก็ต้องคิดอยู่แล้วเช้ามาต้องเอาก่อน
คือแบบอัดวิดีโอแล้วมึงก็ไปตัดต่อก็ได้แต่ก็อัดไปนิดหน่อย
ตอนตื่นอะยังตอนตื่นอะยัง